สวัสดีครับเพื่อนๆ มาเจอกันกับรายการลุงน้ำตาลพาทำอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้หลังจากที่ลุงน้ำตาลซ่อมเครื่องซักผ้าฮิตาชิเสร็จนะครับ เปลี่ยนแกนซัก ก็ได้รับของจาก ที่ไหนเอ่ย คุณชาตรี แก้วเมืองกลางนะครับ ก็มาจากตำบลโนนกอก อำเภอเกษตรสมบูรณ์ จังหวัดชัยภูมิ ก็ส่ง ที่คุยกันคร่าวๆ คือส่งตัวรับแบงค์ มาให้นะครับ เดี๋ยวมาเปิดดู เป็นรุ่นอะไร อ่ะ คนนี้ช่วยถ่ายหน่อย ก็ เป็นรุ่น ที เอ็น สองศูนย์ นะครับ ก็เป็นเจ้าตัว Copy เป็นตัว Copy ของ เอ็น เค เจ็ดเจ็ด นะครับ ฝาเหลืองเนี่ย ก็ตัวนี้จะเป็นตัว Copy นะครับ เขาเรียก ที เอ็น สองศูนย์ เป็นเครื่องจีนนะครับ ถ้าของแท้จะเป็น เอ็น เค เจ็ดเจ็ด Made in ไต้หวัน จะให้เพื่อนๆดูนะ ว่าดูตรงไหนว่าของแท้ของก๊อป ให้เพื่อนๆดูที่ Serial Number นะครับ มันจะเขียนว่าโมเดล เอ็น เค เจ็ดเจ็ด แล้วก็จะมีเลข number มัน แต่ข้างล่างนี้นะครับ เห็นไหม มันจะเป็นรุ่นที่แท้จริงของมันก็คือ ที เอ็น สองศูนย์ เอ สามศูนย์หนึ่งแปด เห็นไหม มันจะเขียนว่า ที เอ็น สองศูนย์ อันนี้เป็นฉลากเลียนแบบนะครับ แล้วก็มาดูอีกจุดหนึ่งที่จะเป็นจุดที่มองว่าจะได้รู้ว่าเป็นของก๊อปยังไง ให้ให้เพื่อนๆดูไดโอดตัวนี้ เห็นไหม เป็นปุ่มๆเนี่ย เป็นตุ่มๆเนี่ย จะเป็นไดโอดตรงนี้ ซึ่งถ้าเป็นของแท้จะไม่มีนะครับ อ่ะ ดูแค่สองจุดนี้แล้ว ก็จะรู้แล้วว่าเป็นของแท้หรือของ เทียม เป็น เอ็น เค เจ็ดเจ็ด แท้หรือว่าเป็น ที เอ็น สองศูนย์ เลียนแบบมา โอเค ก็เบื้องต้น ทาง เอฟ ซี จาก ชัยภูมิเนี่ยบอกว่ามันไม่กินแบงค์ เดี๋ยวมาดูกันนะครับลุงน้ำตาลก็เตรียมบอร์ดไว้นู่นละมาเดี๋ยวมาเสียบสายดูกัน มา แล้วอีกอย่างจะให้เพื่อนๆดูนะครับ ลุงน้ำตาลเดาว่า ตัวรับแบงค์ตัวเนี้ย บอร์ดเนี่ย บอร์ดที่ใช้ที่ตู้น้ำมันเนี่ยน่าจะเป็นบอร์ดของพี่จรัญนะครับ เพราะว่า DIP switch ไว้ถึงหนึ่งถึงห้านะครับ น่าจะเป็นบอร์ดของพี่จรัญ เพราะอะไรครับเพื่อนๆเพราะว่าถ้าเป็นบอร์ดอ่าของสีนะครับเขาจะ DIP แค่หนึ่งถึงสามหรือไม่ก็อาจจะมีบางรุ่นที่หนึ่งถึงสี่แต่เนี้ยหนึ่งถึงห้าน่าจะเป็นบอร์ดพี่จรัญ ส่วนบอร์ดวีนัทนะครับส่วนบอร์ดวีนัทเนี่ยก็บางทีก็ต้อง DIP สามบางทีก็ต้อง DIP สี่นะครับ สำหรับเจ้าเนี่ย DIP switch ตัวเนี้ย มาทีนี้ เดี๋ยวรอปลั๊กก่อนเพราะตอนนี้ปลั๊กเอาไปใช้กับเครื่องซักผ้าอยู่นะครับ มา เดี๋ยวมารอปลั๊กกันแล้วก็เดี๋ยวจะมาเสียบ เสียบเพื่อทำการ test เอ่อทำการเช็คดูว่า กินแบงค์รุ่นใหม่ได้หรือเปล่า อ่ะหลังจากที่ test เครื่องซักผ้าเสร็จนะเอาปลั๊กมาแล้วก็เดี๋ยวจะเปิดลอง test เลยว่า ตัวที่ส่งมาจากชัยภูมิเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
สวัสดีค่ะ
โอเคไฟวิ่งปกติเบื้องต้นนะ ไฟวิ่งปกติอยู่ เดี๋ยวจะลองหยอดแบงค์ อ่ะแสดงว่ายังไม่ได้อัปเกรด เดี๋ยวลุงน้ำตาลก็ จะทำการอัปเกรดนะครับ อัปเกรดอ่ะกล่องอัปเกรดมาละ อัปเกรดแล้วจะ calibrate ด้วย white card นะครับ white card ตัวอัปเกรด tn ยี่สิบ โอเค เดี๋ยวมาอัปเกรดลงโปรแกรมกันนะครับ ด้วยเจ้า white card และเจ้ากล่องลงโปรแกรมตัวนี้กล่อง อ่า ที โอ พี นี่นะครับ มาเจ้ากล่อง G-Box นี่ แต่ละรุ่นแต่ละรุ่นเนี่ยคือจะใช้ตัวอัปเกรดไม่เหมือนกันนะครับ ใครอย่าไป แต่ละรุ่นไม่เหมือนกันสักรุ่นนะครับ ก็เคยเจอ อ่าบางท่านนะครับ ใช้ตัว tn ยี่สิบ แต่ไปซื้อ nk เจ็ดสิบเจ็ด มาอัพพังนะครับ มันจะพังอาจจะทำให้พังได้นะครับ ก็ก่อนจะซื้อก่อนจะอะไรก็ควรจะปรึกษา ร้านที่จำหน่ายส่วนลุงน้ำตาลแนะนำนะครับ ไม่ต้องไปซื้อครับบางคนนะถ้าเกิดมีอยู่มีตู้เติมน้ำมันสักสองตัวเงี้ยสามตัวอย่าไปซื้อเลย เปลืองนะครับ เพราะตัวหนึ่งก็แพงอยู่ เพราะมันไม่ได้อัพกันบ่อยๆนะครับ ปีหนึ่งอาจจะอัพครั้งหนึ่งหรือมีธนบัตรใบใหม่มาเนี่ยก็ถึงจะอัพครั้งหนึ่งถ้ามีแค่ตัวสองตัวก็ส่งมาอัพดีกว่าตัวละห้าร้อยบาทนะครับ ซึ่งก็มีบางท่านนะครับ ก็ไม่ขอเอ่ยนามก็เป็นช่าง ดั้มราคาดั้มอะไรเงี้ยลุงน้ำตาลไม่ชอบนะครับลุงน้ำตาลขอเอาคุณภาพดีกว่า ดีกว่าที่ว่าจะไปดั้มราคาสู้กันนะครับ ซึ่งอุปกรณ์ของ ที่ใครจะซื้อกับลุงน้ำตาลเนี่ย ลุงน้ำตาลทุกชิ้นลุงน้ำตาลจะรับประกันให้หนึ่งปีนะครับไม่ต้องกลัวมีปัญหาเปลี่ยนตัวใหม่ให้เลย เพราะว่าลุงน้ำตาลก็ออเดอร์มาจากบริษัทนะครับ ซึ่งบางทีก็ คิว ซี เขาอาจจะ ตรวจดีหรือตรวจไม่ดีเงี้ยลุงน้ำตาลก็ไม่สามารถจะทราบได้แต่ว่าลุงน้ำตาลเนี่ยจะ คุยกับ เอฟ ซี ทุกท่านว่าลุงน้ำตาลจะรับประกันให้หนึ่งปีแล้วก็คุยกับทางบริษัทนะครับถ้ามีปัญหาสามารถส่งเคลมได้ โอเคครับเดี๋ยวมาอัปเกรดแล้วลงโปรแกรมกัน เดี๋ยวมาดูซิเนี่ยจากที่ไม่กินแบบนี้จะกินไหม เนี่ยโอเคมาอัปเกรดกันก่อนแล้วก็ calibrate ด้วย white card นะครับ อ่ะทีนี้ก็อัปเกรดเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวจะมา calibrate ด้วย white card กัน อ่ะคุณนี้ถอดให้หน่อย จะคนนี้ยังไม่ชำนาญในการเสียบในการถอดนะครับ
โอ้ไม่เอา กลัว
โอเค มาเดี๋ยวมา calibrate ด้วย white card ก่อน calibrate มันต้องมีการ dip switch นะครับ ไม่ไม่ มันจะต้อง dip switch นะครับก่อนที่ว่าจะ calibrate white card นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเช็ดมือก่อนเดี๋ยว white card จะช่วงนี้ มือเปื้อนนะครับก็จะสกปรก มา white card นะแต่แต่ละรุ่นก็จะไม่เหมือนกันนะครับ คนไปซื้อรุ่นไม่ถูกก็ใช้ไม่ได้นะครับ มา ใช่ไหม calibrate ตอนนี้หลังจากอัปเกรดแล้วนะครับ มาดูกันนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ
สวัสดีค่ะ กรุณาบีบหัวจ่ายน้ำมัน แล้วกดปุ่มสีเขียว
ด้วยลมแรง นี่นะครับ ด้วยลมแรงลมแรง แบงค์ร้อยแต่ลุงน้ำตาลไม่มีแบงค์ห้าสิบนะครับ อาจจะ แต่ไม่ต้องกลัวนะครับกินได้ทุกแบงค์อยู่แล้ว โอเคนะครับ เหลือแต่แบงค์ห้าสิบซึ่งลุงน้ำตาลไม่ยังไม่มีแบงค์ห้าสิบก็ไม่เป็นไรรับประกันว่ากินได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับถ้า โปรแกรมไม่ได้เสีย ก็ สำหรับ อี พี นี้นะครับลุงน้ำตาลมาอัปเกรดและ calibrate ตัวรับแบงค์ tn20 นะครับ
สวัสดีค่ะ
ก็ เสร็จเรียบร้อยนะครับก็กิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แหมอุตส่าห์คุยไว้อย่างดี
สวัสดีค่ะ กรุณาบีบหัวจ่ายน้ำมัน แล้วกดปุ่มสีเขียว
อีกครั้งเพื่อความชัวร์นะครับโอเคยอดเงินขึ้นนะครับ มาโอเคเดี๋ยว อี พี นี้นี่ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สำหรับ อี พี นี้ลุงน้ำตาลมาอัปเกรดเจ้าตัวรับแบงค์ tn20 นะครับซึ่งเป็นก๊อปปี้จากของ nk เจ็ดสิบเจ็ด Made in ไต้หวันนะครับซึ่งตัวนี้ก็เป็นของจีน ต้นคลิปก็บอกไปแล้วว่า วิธีการสังเกตว่าของแท้ของก๊อปเป็นยังไง ก็ โอเคนะครับแล้วมาเจอกันใหม่ อี พี หน้าว่าลุงน้ำตาลจะทำอะไรที่ไหนยังไง เจอกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีครับ